ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานะเวลาที่เราเชื่อมต่อเครื่องปริ้นกับคอมพิวเตอร์ไม่ได้ หรือในกรณีที่เรา เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสั่งปริ้นไม่ได้นะ กระดาษไม่ยอมออกมา จะต้องทำยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีแก้ไขปัญหาง่ายๆ ให้ทุกคนได้ดูกันครับ สวัสดีครับทุกคน Idea for Life Channel นะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเครื่องปริ้น HP 2677 เช่นเดิมนะครับ ผมจะขอเปลี่ยนมาสาธิตผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กบ้างนะ คนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ windows 10 หรือว่า windows 7 ก็สามารถดูตามได้เลยอ๋อ Windows 8 ก็ดูเป็นแนวทางได้ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะวิธี แก้ไขปัญหาสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งซื้อเครื่องปริ้นมา หรือว่ามีเครื่องปริ้นอยู่แล้ว แต่จะนำไปต่อเชื่อมกับคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ก็ดีเนี่ย ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานะเวลาที่เราเชื่อมต่อเครื่องปริ้นกับคอมพิวเตอร์ไม่ได้ หรือในกรณีที่เรา เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสั่งปริ้นไม่ได้นะ กระดาษไม่ยอมออกมา จะต้องทำยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีแก้ไขปัญหาง่ายๆ ให้ทุกคนได้ดูกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะขอแนะนำเฉพาะคนที่เชื่อมต่อ เนี่ยนะเชื่อมต่อเครื่องปริ้นกับคอมพิวเตอร์ผ่านสาย USB เท่านั้นนะครับ ส่วนคนที่เชื่อมต่อผ่านเครื่องปริ้นที่มันมีฟังก์ชัน Wireless LAN เนี่ย อันนี้ขอยกยอดไว้เป็น โอกาสหน้านะครับ เพราะว่าคลิปนี้อยากทำให้คนที่เชื่อมต่อผ่านสาย USB ดูโดยตรงเลย คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยครับ ทุกคนครับสำหรับ ใครที่เพิ่งซื้อเครื่องปริ้นมาใหม่นะ หรือว่ามีเครื่องปริ้นอยู่แล้วจะเอาไปเสียบกับคอมเครื่องอื่นๆก็ดี ให้ทุกคนทำการลง ไดรเวอร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่าไดรเวอร์เนี่ยมันจะสามารถทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสั่งงานปริ้นผ่านเครื่องปริ้นได้นะ ก็คือถ้าหากว่าไม่มีไดรเวอร์เครื่องคอมกับเครื่องปริ้นเนี่ย มันจะทำงานร่วมกันไม่ได้ ดังนั้นให้ทุกคนไปลงไดรเวอร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับสำหรับวิธีการลงไดรเวอร์ผมได้ทำให้ทุกคนดูแล้วนะครับ อยู่ที่ลิงก์ ด้านล่างนะ ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูได้ โอเค ทีนี้เมื่อเราทำการลงไดรเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาพูดกันในส่วนของ การปริ้นงานไม่ออกกันบ้างนะสำหรับคนที่เชื่อมต่อเครื่องปริ้นแล้วแต่ว่า มันปริ้นงานไม่ออกสาเหตุมาจากอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ลำดับแรกนะที่เราปริ้นงานไม่ออก ให้ทุกคนเข้าไปที่ Control Panel เข้าไปที่ Device and Printer ทุกคนสามารถเช็คได้นะว่าตอนนี้เครื่องปริ้นน่ะมันเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วหรือยัง เมื่อเราเข้ามาหน้านี้มันจะต้องมีรูปไอคอนรูปเครื่องปริ้นขึ้นมาอยู่นะ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือโอเคละพร้อมปริ้นละ โอเคทีนี้เราสามารถที่จะเช็คได้อีกวิธีหนึ่งนะ ว่าเครื่องปริ้นกับคอมมันเชื่อมต่อกันหรือยังให้ทุกคนเข้ามาที่ไฟล์ Notepad นะหรือว่าไฟล์ .text document.text เนี่ยแหละ คลิกเข้าไป จากนั้นเข้าไปที่ไฟล์ แล้วก็เลือก print ทุกคนสามารถมาเช็คตรงนี้ได้นะ มันจะมีชื่อขึ้นมาหลายชื่อเลยนะ แต่ให้ทุกคนมาเลือกติ๊กตรงชื่อที่เป็นเครื่องปริ้นของเรานะ ถ้าหากว่ามันขึ้นชื่อเครื่องปริ้นของเราขึ้นมาแบบนี้แปลว่าเครื่องคอมกับเครื่องปริ้นของเราเนี่ยมันเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว และให้มาดูตรง status ตรงนี้นะ มันจะต้องขึ้นว่า ready ถ้าขึ้นออฟไลน์นี่แปลว่ามันยังเชื่อมต่อกันไม่สำเร็จนะระหว่างเครื่องคอมกับเครื่องปริ้นเพราะฉะนั้นให้เราไป add printer ใหม่ แต่ในที่นี้ถ้ามันขึ้นแบบนี้คือพร้อมปริ้นแล้ว แค่เรากดสั่งพิมพ์ไปมันก็ปริ้นกระดาษออกมาได้เลย ครับและนี่ก็คือวิธีการตรวจเช็คนะ ว่าขณะนี้เครื่องปริ้นกับคอมเนี่ยมันเชื่อมต่อกันสำเร็จแล้วหรือยัง ทีนี้เมื่อเครื่องเนี่ยมันเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทำไมมันปริ้นไม่ออกให้ทุกคนมาดูที่เครื่องปริ้นนะ ดูที่หน้าจอหน้าปัดเนี่ยว่ามันมีไฟสถานะอะไรขึ้นมาหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าหากว่าที่ปุ่มกระดาษเนี่ยนะมันมีไฟกระพริบขึ้นมาแปลว่าเครื่องปริ้นเนี่ยมันมีไฟล์งานเอกสารที่ค้างอยู่ ซึ่งสาเหตุมันเกิดจากว่าเราไม่ได้ใส่กระดาษลงไป หรือว่าเครื่องเนี่ยไม่สามารถที่จะดึงกระดาษลงไปปริ้นได้ตามปกตินั่นเอง มันก็จะขึ้นไฟโชว์ อีกกรณีหนึ่งก็คือเมื่อเราเนี่ยซื้อเครื่องปริ้นมาใหม่ แต่ว่าเราใส่ตลับหมึกไม่แน่นนะ มันก็จะมีไฟมาขึ้นโชว์กระพริบแบบเนี้ยเนี่ยนะ ตรงปุ่มสีเนี่ยแหละ สีใดสีหนึ่งมันก็จะขึ้นโชว์ มันก็จะทำให้เราปริ้นไม่ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นพวกไฟเตือนต่างๆ ที่มันขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะ รวมถึงข้อมูลในจอนี้ด้วย ทุกคนจะต้องเรียนรู้ไว้บ้างนะ ให้ทุกคนเข้าไปดูในคู่มือนะ เลือกตรงแท็บที่มันบอกว่าสถานะต่างๆ ที่หน้าจอเครื่องปริ้นนะ มันบอกอะไรบ้าง ให้ทุกคนเปิดดูคู่มือเวลาที่เห็นไฟมันกระพริบแปลกๆนะ อย่างเช่นว่าถ้าหากว่ามันมีไฟกระพริบขึ้นมาที่สีเนี่ยก็แปลว่าสีเนี่ยมันหมด หรือว่าเราใส่ตลับหมึกสีไม่แน่นนั่นเองนะ เราจะได้รู้สาเหตุและทำการแก้ไขได้ต่อไปนั่นเอง อีกกรณีหนึ่งก็คือ อันนี้ผมบอกไว้เผื่อทุกคนไม่รู้นะ ไอ้ตรงฝาวินโดว์ด้านในนะ ตรงเนี้ยทุกคนจะต้องปิดให้สนิทนะ ตอนที่เราจะสั่งปริ้นงานนะ ถ้าเปิดทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะปริ้นไม่ได้เช่นกัน ครับและนี่ก็คือจุดที่2นะครับที่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยปริ้นงานไม่ออก ก็คือเครื่องเนี่ยมันแจ้งเตือนไฟสถานะต่างๆ ให้เราทราบนะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราดูไม่ออกเนี่ยเครื่องปริ้นก็จะไม่สามารถที่จะปริ้นงานออกได้เช่นกัน ถ้าเราไม่รู้สาเหตุและแก้ไขมันได้ ต่อมาเป็นตัวอย่างที่ 3 นะครับทุกคนในกรณีที่ว่าเราปริ้นไฟล์งานไปนะแล้วปรากฏว่ากระดาษเนี่ย มันค้างเนี่ยนะมันค้างแบบนี้นะสมมติว่าเราเนี่ยลืมใส่กระดาษใช่ไหม หรือว่าตัวกระดาษเนี่ยมันใส่ไม่ถูกตำแหน่ง แล้วเครื่องปริ้นเนี่ยมันไม่สามารถรูดกระดาษไปได้ ผลมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเนี่ยนะเดี๋ยวผมลองสั่งปริ้นดู ไฟล์ปริ้น เดี๋ยวกดปริ้นไปเลย ทุกคนเห็นไหม อันนี้ผมสมมุติว่าผมลืมใส่กระดาษนะ เห็นไหมตอนนี้มันก็จะขึ้นไฟแจ้งเตือนมาแล้วว่ากระดาษเนี่ยมัน error ก็คือคุณไม่ได้ใส่กระดาษหรือว่าใส่กระดาษไม่ตรงกับร่องนั่นเองเครื่องมันก็เลยรูดกระดาษลงไปข้างล่าง ไม่ได้นั่นเองทีนี้เมื่อเราเนี่ย มาใส่กระดาษ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมใส่กระดาษเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็สั่งปริ้นอีกทีหนึ่ง กดไฟล์ปริ้น กดปริ้นไปเลย ปรากฏว่าปริ้นยังไงก็ปริ้นไม่ออกนะทุกคน เห็นไหมแล้วมันก็จะขึ้น error มาตรงเนี้ย ขึ้นว่ากระดาษ มันมีปัญหาอยู่นะให้มาคลิกแก้ไข เดี๋ยวลองปริ้นอีกทีนึง ปริ้นอีกทีนึงนะพิสูจน์ไปเลย เห็นไหมทุกคนมันก็จะแก้ไขไม่ได้ ดังนั้นวิธีแก้ไขง่ายๆเลยให้ทุกคนเนี่ย เข้าไปที่ Control Panel เลยนะครับ เข้าไปที่ Control Panel เลือก Device and Printer ให้ทุกคนมาคลิกที่เครื่องปริ้น จากนั้นมาคลิกตรง See What Printing เนี่ยนะ คลิกเข้าไป ให้ทุกคนมาลบไฟล์งานที่มันค้างอยู่ จากตอนที่เราใส่กระดาษไม่ตรงหรือว่าลืมใส่กระดาษนะ ไฟล์งานตรงนี้ให้ทุกคน กด cancel ไป ลบออกให้หมด ไฟล์งานตรงนี้ให้ทุกคน cancel ไปนะเนี่ยนะ ลบมันออกไปให้หมด กด cancel กด yes เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะ เมื่อเราเคลียร์ไฟล์งานเก่าหมดแล้ว เดี๋ยวที่นี้เรามาลองสั่งปริ้นดูนะครับ นะเดี๋ยวลองสั่งปริ้นดูว่าได้ไหม โอ้ลืมไปทุกคนจะต้องมากด cancel งานเก่าที่เครื่องปริ้นด้วยนะครับ เนี่ยนะ แล้วก็ค่อยมากดไฟล์ print กด print ไปเลย โอเคครับทุกคน และนี่ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหานะ กรณีที่ว่ามันปริ้นกระดาษไม่ออก ซึ่งสาเหตุมาจากว่ามันมีไฟล์งานเก่าค้างอยู่นะเนี่ยนะ ทุกคนสามารถมาเช็คตรงนี้ได้นะ กดไฟล์ กด print แล้วก็ มาคลิก Open นะ ที่ตัวรายชื่อเครื่องปริ้น เนี่ยนะ ถ้ามันมีไฟล์เอกสารค้างแบบนี้อยู่นะปริ้นยังไงก็ปริ้นไม่ออก ดังนั้นให้เราเคลียร์ลบออกให้หมด เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ให้เรามากด cancel ที่เครื่องปริ้นอีกทีนะ ก็คือกดปุ่มตัว X ตัวเนี้ย เพียงแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะปริ้นงานได้ต่อเลย โดยที่ไม่ต้องมากังวลว่ามันจะปริ้นไม่ออกนะ กดไฟล์ กด print ตรงนี้ก็กดปริ้นไปเลย ทุกคนต้องจัดกระดาษให้มันเข้าล็อกด้วยนะ อย่าให้มันเบี้ยว กดปริ้นไปเลย ให้ทุกคนใส่กระดาษไว้เผื่อเยอะๆเลยนะ เผื่อว่าบางทีเราลืมไง จะได้ไม่ต้องมาแก้ไขให้เสียเวลา ใส่เผื่อไปหลายๆแผ่นเลย นะ แล้วก็แก้ไขตามปัญหา แล้วก็แก้ไขตามที่ผมบอกไป ครับทุกคนแล้วนี่ก็คือ 3 สาเหตุหลักๆนะ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยปริ้นงานไม่ออก อย่างที่ผมบอกไปไม่ว่าจะเป็นสาเหตุแรกก็คือเรื่องการเชื่อมต่อ เรายังไม่ได้เชื่อมต่อ ระหว่างเครื่องปริ้นกับคอมพิวเตอร์ให้สมบูรณ์นะ ซึ่งบางคนเนี่ยยังไม่ได้ลง driver นั่นเองเลยทำให้ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ หรือใครที่ลง driver ไปแล้ว แต่ว่าหาเครื่องปริ้นไม่เจอก็ ให้ไปทำการ add printer นะ เนี่ยนะ หรือถ้าใครที่เชื่อมต่อได้แล้ว แต่ว่าหาเครื่องปริ้นไม่เจอก็ให้ไป add printer ตามขั้นตอนที่ผมทำให้ดูที่คลิปด้านล่างนะครับ อย่างที่2ที่ผมพูดไปก็คือเรื่องไฟสถานะต่างๆ ที่มันขึ้นมาที่ตัวปริ้นเครื่องปริ้นเนี่ยมันสำคัญนะ ให้ทุกคนไปดูคู่มือประกอบ นะว่าไฟแต่ละอย่างที่มันขึ้นมาเนี่ยมันหมายความว่าอะไร ถ้าหากว่าเราเข้าใจแล้วเราจะสามารถแก้ปัญหา ได้ด้วยตัวเองเบื้องต้นนะกรณีที่ว่ามันปริ้นไม่ออก ส่วนกรณีที่ 3 สาเหตุที่ 3 ที่ผมยกตัวอย่างให้ทุกคนดูก็คือเรื่องของไฟล์เอกสารที่มันค้างอยู่นะ สาเหตุมาจากที่ว่าเราลืมใส่กระดาษหรือว่ากระดาษเนี่ยมันไม่ตรงนะทำให้เวลาตัวเครื่องมันดึงกระดาษไปปริ้นเนี่ยมันดึงไม่ได้ สุดท้ายแล้วมันก็เลยมาขึ้นแจ้งเตือนกระดาษค้างหรือว่ากระดาษ error อยู่ที่ปุ่มตัวนี้นะปุ่มสีส้มๆ ก็ให้ทุกคน ทำการแก้ไขตามขั้นตอนที่ผมบอกไป โอเคทุกคนครับแล้วนี่ก็คือเทคนิคง่ายๆนะในการแก้ไขปัญหาเครื่องปริ้นปริ้นกระดาษไม่ออกสำหรับคนที่ เชื่อมต่อเครื่องปริ้นกับคอมพิวเตอร์ผ่านสาย USB นะครับ สำหรับคนที่เชื่อมต่อผ่าน Wireless LAN หรือว่า Wi-Fi เนี่ย ไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคในการแก้ไขนะในเรื่องของการเชื่อมต่อไม่ได้ หรือว่าเรื่องอื่นๆก็ดี สำหรับคลิปนี้ Idea for Life Channel สนับสนุนให้ทุกคนมีไอเดีย ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย